สวัสดีครับ วันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะครับ แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เดินทางมาใหม่ก็มีนะครับ แล้วก็มีบอนเก่าๆ แล้วก็ลูกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เราได้ผ่าทำจำนวนนะครับ เอาไว้นะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับที่หลายๆท่านนะครับอยากได้นะครับ ว้าวนี่ต้นนี้ก็มีนะครับเป็นบอนกาบสวยมากเลยนะครับ นี่เราน่าจะได้ผสมเขาเร็วๆนี้นะครับ เป็นบอนกาบสีแดงนะครับ พอผสมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแยกหน่อเขาออกมาอีกสองต้นนะครับ สวยมากๆนะครับ กะว่าถ้า มีสีสวยๆเข้านะครับ ด่างๆเปรอะๆหรือด่างๆป้ายๆหน่อย ก็จะให้สายพันธุ์ใหม่ที่สวยงามแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะครับ ว่าบอนกาบต้นนี้เราจะเอา พ่อตัวไหนเข้านะครับ ซึ่งทางสวนเราก็มีเกสรนะครับ มากมายหลากหลายสายพันธุ์ที่เก็บไว้นะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นบอนสีต้นหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ เห็นหลายคนถามหามากนะครับ เราก็เพิ่งได้มาจากสวนมิตรภาพที่งดงามของเพื่อนชาวบอนสีของเรานะครับ แบ่งปันมาให้นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าองค์หญิงอนัญญาพยาวันนะครับ ก็มีต้น ต้นลูกแบ่งอยู่นะครับ ประมาณต้นสองต้นนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละต้นขายตามไซส์ตามขนาดนะครับ แต่ว่าที่สวนเรานะครับก็มีโปรพิเศษสวยๆงามๆมอบให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ราคาก็หลักร้อยนั่นแหละครับ สวยๆนะครับ ก็ต้นนี้โอ้โหเพิ่งเจอเลยนะครับ นี่ รักเอยนะครับ นี่ก็มีสกิด สกิดด่างนิดนึงนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้รักเอยนะครับ ไปเก็บไว้นะครับ ก็สามารถนะครับทักเข้ามาได้นะครับต้นนี้รักเอยแบ่งอยู่ที่ พิเศษนะครับ ของขวัญปีใหม่นะครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี้ถ้ามีปลายทางก็ เก็บเพิ่มยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่รักเอยนะครับ พิเศษให้เลยนะครับ เหมือนจะมีอยู่สองต้นนะครับ รักเอยนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับรักเอยนะครับ ไม้ของอาจารย์มงคลนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ รักเอยลุ้นด่างนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับที่เรานะครับเ, เก็บไว้ตั้งแม่อย่างเช่นต้นนี้ครับสวยมากๆเลยนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ โอ้โหตอนนี้ราคาก็ไม่แพงแล้วนะครับมณีล้อมเพชรก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บต้นนี้นะครับ เอาไว้ทำจำนวนเพื่อให้ ได้มีต้นไม้ที่ราคาถูกๆแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับต้นนี้ก็เป็นบอนนะครับที่เป็นบอน สายดำ dark ๆเปรอะๆนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับที่เราตอนเด็กๆอะครับที่เราแจก เอฟ ซี ไปอะครับก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับแต่พอโตขึ้นโอ้โหนี่เห็นไหมครับเขียวแล้วก็มีด่างเหลืองๆเข้ามาแซมนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูมีวัฒนาการต่อไปว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยครับว่าปีหน้าสีเหลืองมาแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็ลูกไม้เนี่ยราคาไม่ตกเลยนะครับเพราะว่า ทุกทุกคนช่วงนี้ตามหาลูกไม้เป็นไม้หน้าใหม่ๆกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนต้นนี้ก็ เป็นลูกไม้เหมือนกันครับนี่เห็นไหมครับสวยมากเลยนะครับทางสวนคุณกวางก็แบ่งราคาพิเศษนะครับสวยนี่นี่เห็นไหม ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยส่งฟรีนะครับส่งฟรี อี พี นี้เป็น อี พี ส่งฟรีนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับพิเศษมอบให้กับ เอฟ ซี แต่สวยมากนะครับต้นใหญ่นะครับนี่เลยกระถางสี่มาแล้วสวยจริงๆนะครับเป็นบอนที่งดงามมากๆเลยนะครับส่วนต้นนี้ถ้าใครชอบแบบเปรอะๆนี่เห็นไหมครับ โอ้ต้นนี้เปรอะเลยนะครับเปรอะสวยมากนะครับใครชอบเปรอะๆด่างๆนี่อินเสิร์ตซูมๆเข้าไปใกล้ๆนะครับนี่ต้นนี้ถ้าใครอยากได้นะครับลูกไม้เปรอะสองร้อยห้าสิบส่งฟรีโอ้พิเศษไปเลยนะครับผมเคยขาย <laughs> ราคา เจ็ดแปดร้อย เลยนะต้นนี้ก็แบ่งไปนะครับพิเศษนะครับสองร้อยห้าสิบส่งฟรีเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ช่วงนี้ลูกไม้มาแรงมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนหลายๆสายพันธุ์ก็อยากได้เก็บไว้นะครับเอาไว้ให้เป็นสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมานะครับนี่เป็นศิลาหุ้มทองโอ้โหผ่าจากแม่สวยเลยนะครับ มีสะกิด ด่างที่ปลายใบนะครับนี่นี่เห็นไหมสวยมากนะครับศิลาหุ้มทองนะครับส่วนคุณกวางก็แบ่งราคามิตรภาพเช่นกันนะครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพิเศษให้นะครับก็หนึ่งร้อย ห้าสิบส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีส่งฟรีนะครับส่งฟรีทักเข้ามาได้นะครับศิลาหุ้มทองนะครับโอ้โหมีด่างเหลืองเข้าแน่นอนต้นนี้สวยจริงๆนะครับก็ เป็นลูกไม้นะครับนี่เฉพาะตู้นี้นะครับนี่ใครอยากได้ ใบกลมก็มีนะครับนี่เห็นไหม ลูกไม้สวยมากนะครับ นี่อันนี้ก็คัดไว้นะครับก็เป็นลูกของราชาวดีนี่นะครับสวยจริงๆเลยนะครับโหฟอร์มนี้น่าเอาไปเก็บตั้งประกวดมากนะครับเป็น ลูกไม้นะครับของราชาวดีใครอยากได้ต้นนี้นะครับโอ้โหน่าลุ้นมากต้นนี้บอกเลยครับพิเศษให้เลยครับนี่ สองร้อยนะครับนี่สองร้อยรวมส่งนะครับใบกลมใหญ่นะครับโอ้ยมี ใบป้ายข้างๆด้วย โอ้โหคล้ายๆ สยามนิรมิตก็เหมือนกันนะเนี่ยแต่แต่ว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ลูกไม้สยามนิรมิตนะครับเป็นลูกราชาวดีสองร้อยรวมส่งทักเข้ามาได้นะครับใครอยากได้ใบกลมแดงๆนะครับสวยๆงามๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมตู้ต่อไปนะครับ อ่าตู้นี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นบอนสีที่สวยงามมากๆของเราอีกตู้หนึ่งนะครับก็เป็นธาตุบางแก้วเห็นไหมครับเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยนะครับธาตุบางแก้วโหต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับถ้าใครอยากได้ธาตุบางแก้วนะครับต้นนี้นะครับพิเศษให้เลยนะครับโอ้มันมันเป็นไซส์ไซส์ใหญ่อะนะก็ใครอยากได้ธาตุบางแก้วต้นนี้โอ้หน้าแดงชมพูสวยเลยนะครับเป็นนี่แหละครับเขาเรียกว่าหน้าแท้ๆของธาตุบางแก้วนะครับผมมีต้นเดียวนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับนี่สามร้อยห้าสิบส่งฟรีโอ้ไซส์ใหญ่มากนะครับสวยจริงๆนะครับหน้านี้นี่ถ้าถ้าไม่มีใครเอาแล้วก็จะเก็บไว้ตั้งแม่แล้วนะครับเพราะว่าธาตุบางแก้วเป็นบอนที่ยิ่งโตยิ่งสวยมากๆนะครับบอกเลยนะครับต้นนี้เห็นไหมครับใบกลมสวยป้องเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นบอนใบกลมนะครับมีนามว่านี่ เจ้าวังนะครับ มีแม่นะครับแม่ต้นใบใหญ่ๆเลยนะครับที่เราที่สวนของเราได้โชว์ไว้นะครับนี่เจ้าวังนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งต้นนะครับนี่ต้นนี้นะครับแล้วก็ ต้นนู้นนะครับนี่สองต้นนี้ก็เป็นลายปลาคาร์ฟที่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยครับว่าไม่ต้องลุ้นนะครับสวยเหมือนแม่แน่ๆนะครับเจ้าวังบอนแดงปลาคาร์ฟนะครับมีสองต้นถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับเพราะว่าเป็นไม้แค่เขี้ยวนะครับค่อนค่อนข้างทำปลาคาร์ฟยากมากๆนะครับค่อนข้างทำปลาคาร์ฟยากมากๆเลยนะครับหัวเขาเล็กครับไม่ใหญ่นะครับส่วนต้นนี้นะครับนี่ความสนุกของการลุ้นบอนเขียวนะครับและล่าสุดเขาสร้างความสนุกมาให้เราแล้วนะครับนั่นก็คือ ตะแนนด่างสวยมากเลยนะครับต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมจากเด็กๆเขียวๆนะครับถ้าท่านเลี้ยงเขาไว้นะครับเขาก็จะให้ความงามในอนาคตนี่ครับเหมือนต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้สวยมากเลยนะครับนี่ใครอยากได้ไปทำพันธุ์ก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับลูกไม้ด่างสวยมากจริงๆเก็บไว้ทำชื่อของตัวเองก็ได้นะครับนี่สวยจริงๆนะครับเป็นลูกไม้นะครับต้นนี้ด่างสวยๆเนี่ยผมให้ พิเศษนะครับสองร้อยห้าสิบส่งฟรีใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับพิเศษนะครับปกติถ้าลูกไม้ด่างอย่างนี้ก็ แพงนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ต้นนี้พิเศษให้ เอฟ ซี นะครับในวันหยุดนี้ต้นนี้ก็จะเป็นเฮงเฮงเฮงนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับนี่เฮงเฮงเฮงบอนสีของสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับสวยมากๆเลยนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับใครยังไม่มีก็เก็บสะสมกันนะครับบอนสีช่วงนี้ราคาถูกจับต้องได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นแยกหน่อของรักเอยนะครับนี่อันนี้ด่างแล้วนะครับรักเอยต้นนี้ใครอยากได้ด่างๆสวยๆนะครับแบ่งให้พิเศษเลยนะครับ สามร้อยส่งฟรีนะครับรักเอ๋ยสามร้อยส่งฟรีพิเศษนะครับเฉพาะ อี พี นี้นะครับโอ้ อี พี ก่อนๆขายไปแพงมากนะครับตอนนี้ก็มีลูกไม้ของเราที่เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เปิดๆนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันเปิดๆสวยๆเลยนะครับก็ใหญ่ๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีเห็นไหมก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นโอ้อสงไขยเล็กๆเบบีเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวเราแข็งแรงก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดราคากันนะครับตอนนี้น้องกำลังทำการฟักตัวขึ้นมาให้เติบโตนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาวนครชัยศรีเขียวๆเลยนะครับนี่ สาวนครชัยศรีนะครับก็ถ้าเขียวเราก็เก็บไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปผ่าเขาในอนาคตเผื่อเขาจะกลับมานะครับเป็นแดงเป็นสวยก็มีนะครับก็อย่าเพิ่งไปดูถูกไม้เขียวนะครับเพราะว่าเขาอาจจะสวยนะครับในวันข้างหน้าก็ได้นะครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็นโหมณีล้อมเพชรนะครับนี่มีด่างด้วยนะครับมณีล้อมเพชรต้นเล็กๆนะครับนี่กระถางสี่นะครับใครสนใจมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับพิเศษเลยนะครับต้นนี้แบ่งให้ ด่างด้วยนะไม่ใช่ไม่ด่างนะครับสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับมณีล้อมเพชรสวยมากๆเลยนะครับก็โอ้มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับนี่ก็เป็นลูกไม้นะครับใบกลมๆนะครับโอ้ยมีสีส้มๆด้วยเห็นไหมครับนี่มีสีส้มๆด้วยสีเหลืองสีส้มนะครับต่างๆนะครับปีหน้านะครับผมบอกเลยมาแรงแน่นอนนะครับใครสนใจต้นไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับก็เก็บสะสมกันไปนะครับก็ อี พี นี้นะครับต้องขอลาไปกับบอนสีเล็กๆน่ารักสวยๆนะครับฝากติดไลค์กดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับสวนคุณกวาง Channel ด้วยเพื่อเราจะได้มีต้นไม้สวยๆนะครับมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนสีที่ราคามิตรภาพต่างๆมากมายนะครับก็ฝากให้ทุกคน ไว้นะครับ ด้วยอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ